แท็กในไฟหน้าคุก
มามันมา กิว
เจ็บตัวเจ็บตัวกิวเจ็บตัวกิวตัว
ดังเส้นหน้าคุกนะตรงถนน
นั้นเล่นไปก่อน
ชนชนชนกิวไม่ได้ตั้งรับไม่ได้ตั้งรับกิวเราไม่ได้ตั้งรับ
เราอยู่เลนซ้ายเราอยู่เลนซ้ายเราอยู่เลนซ้าย
ไม่ได้ตั้งรับไม่ได้ตั้งรับไม่ได้ตั้งรับ ชนชนละนวดชนละนวดเพื่อนชนละนวดชนละนวดชนละนวดมึงจะระเบิดยางทิ้งก่อนก็ได้แล้วค่อยยิงตัวมัน
ไม่ต้องกากรถชนเข้าไปชนอย่างเดียวชนอย่างเดียวชนอย่างเดียว
ลงรถอย่าลืมล็อกรถลงรถอย่าลืมล็อกรถ
ไฟกิวไฟกิว
ชนทะลุไปชนทะลุไปไม่ต่ำกว่าป้ายเขียวชนทะลุไปดูไว้ชนทะลุไป ไม่ต่ำไม่ต่ำไม่ต่ำกว่าป้ายเขียว
เอพีเอพี ถอยมาถอยกลับมาถอยกลับมาถอยกลับมามี MP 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 มองเพื่อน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 มีเพื่อนติดอยู่นั้นไหมมองเพื่อน
ใครตกบอกเลยใครตกบอกเลย
มันตกไปพี่มันตกหนึ่ง
กิวกิวฟังพี่เฉินกิวกิวกิวฟังพี่เฉิน ต้องซ่อมเหรอต้องซ่อมใช่ไหมซ่อมไม่เสร็จแล้วบอกกูหน่อยซ่อมไม่เสร็จแล้วบอกหน่อยซ่อมไม่เสร็จแล้วบอกหน่อยเร็วๆกูจะวนแล้วดันมันเข้า EMP เร็ว
รู้เรื่อง
แล้วทำไมโดแล้วมันไม่ขึ้นจอวะ
แอบไปต้อมไปไกลหน่อยเพื่อน
ซ่อมเสร็จแล้วบอกหน่อย ได้วนขวาก็ได้เออวนขวาแต่ซ่อมเสร็จยังอ่ะซ่อมเสร็จยังซ่อมเสร็จแล้วบอกจะสั่งวนขวาเร็วๆเสร็จปะเสร็จปะฟังกูฟังกูมันมีตัวหลุดไม่ระวังระวัง ฟังกูระวังระวังหลุดไม่จริงระวังหลุดไม่จริงระวังหลุดไม่จริง สวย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 ที่ฟัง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 กิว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 ยังไงก็ต้องวนซ้ายวนหลังรถไฟไม่คุ้ม อย่าวนหลังรถไฟไม่คุ้มอย่าวนหลังรถไฟไม่คุ้ม ลงถนนฟังกูลงถนนวนซ้าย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 ดูไว้วนซ้าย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 
ดูไว้ไปตรงหน้าคุกดูไว้ไปตรงหน้าคุกดูไว้ไปตรงหน้าคุก
มายึด
เพื่อนตกนะ
เออมึงวนซ้ายวนซ้ายวนซ้ายได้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 วนซ้ายวนซ้ายวนซ้าย
เซโตมาหน้าคุกมาเซโตเซโตหน้าคุกพี่
เอาดิเอาดิจับดิ
ใจเย็นใจเย็นที่เหลือวนซ้ายวอลแปดจับได้ที่เหลือวนซ้ายวนซ้ายลงมาแล้วอ้อมอ้อมมาด้านหลังของ EMP วนซ้ายอ้อมอ้อมไปหลัง EMP เออสวยถูกต้อง
มันอยู่บนเขาเยอะ
แล้วเดี๋ยวฟังกูฟังกูนะฟังกูนะฟังกูนะหน้าที่ของมึงตอนนี้คือเราจะเล่นจากข้างบนแล้วกดไล่ลงไปข้างล่างมาเร็วๆตรงไกลตีกังหันมาเร็วๆเล่นกดดันเล่นกดดันเร็วๆเร็ว
รถยังไหวอยู่
ดัก
นะ
บ้านเราสองสามคันนะวางมันอยู่นะสองสามคันแล้วระวังด้วย
กิวกิวกิววนขึ้นกังหันแล้วก็ตบลงไปข้างล่างได้นะดันลงได้กิวกิวสั่งขึ้นดันดันดันตบลงดันตบลง ฟังฟังฟังกิวฟังกิวฟังกิวกิวสั่งหมดคือต้องขึ้นหมด
อย่าแยกนะขึ้นกังหันขึ้นกังหัน
ลงข้างบนเยอะมากพี่
เออกดดันกดดันลงไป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 สวยกดดันลงไปเออมันต้องฟรีมึงยิงฟรีมึงยิงฟรีมันต้องฟรีเบเบ้า
จอนจอนจอน กังหัน หลุดมันหลุดมันหลุดมันอยู่ข้างบนเยอะนะมันอยู่ข้างบนเยอะ
เออแล้วกดดันไปมันจะซ่อมมันกดดันมันกดดันไว้กดดันไว้มันแค่จะซ่อมมันแค่จะซ่อมมันแค่จะซ่อมกดดันมันกดดันมันกดดันมัน
ช้อนหน่อยช้อนเล่นอยู่
บัมขึ้นไปบนเนินดูไว้บัมขึ้นไปบนเนินบัมขึ้นไปบนเนินให้ช้อนเล่นให้ช้อนเล่นบัมขึ้นไปบนเนินอย่าให้มันจอดยิง
สวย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 
ขึ้นไปบัมบนเนินขึ้นไปบัมบนเนิน อย่าให้มันยิงกดลงมาขึ้นไปบัมบนเนินหน่อย
ช้อนขึ้นมาช้อนช้อน
ไปเลยไปขึ้นมาบัมบนเนินขึ้นมาบัมบนเนิน ไม่ได้ยิงแล้วมันไปเรื่อยๆ
กดตำแหน่งไว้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 สวยสวย
ได้เปรียบได้เปรียบเราได้เปรียบ
ถูกต้องถูกต้องได้เปรียบครับได้เปรียบ
เราได้เปรียบเราได้เปรียบเราได้เปรียบ
อย่าให้มันจ่อยิงฟรีมึงเห็นป่ะมันวนยิงเพื่อนอยู่อะในไฟอะ
ยิงฟรีไล่ชนไล่ชน
ชนมันก็ได้ยิงมันไม่ได้ก็ชนมันดิ
ก่อนเน้นชนกับตัดยางก่อน
ช้อนขึ้นมาบนช้อนขึ้นมาบนช้อน
ชนเน้นชนกับตัดยางก่อนไว้
ไอ้ตรงซ่อมไฟตรงซ่อมไฟตรงซ่อมไฟ
เอา
เจ็บเยอะมันเจ็บเยอะนาโนมันจะหมดเยอะ
อโนมันแตกเยอะเพื่อนอโนมันแตกเยอะอโนมันแตกเยอะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นอโนมันแตกเยอะ มันตกรถเพิ่ม
ไล่ชนไล่ชนไล่ชน
โอเคผมถึง
มันตกรถเพิ่ม
คือไปเล่นตรงซ่อมไฟ
ลงเนินมาอย่าลงเนินลงเนินอย่าลงเนินอย่าลงเนินไว้อย่าลงเนินไว้อย่าลง
ฝั่งกูมันจะกู้เพื่อนฝั่งกูมันจะกู้เพื่อนตรงที่มันตก ฝั่งกูมันจะกู้เพื่อนตรงที่มันตก แล้วมันเดินกดลงไปที่มึงมีเนินปีดา
กลุ่มใหญ่โฟกัสตรงซ่อมไฟหน่อยกลุ่มใหญ่
ยังไม่ตกอย่าเพิ่งลงยังไม่ตกอย่าเพิ่งลงยังไม่ตกอย่าเพิ่งลงนะ
ตกฝั่งซ้ายเพื่อนตกฝั่งซ้ายเพื่อนตกฝั่งซ้าย
ไม่ตกอย่าเพิ่งลงยังไม่
ฝั่งกูมันจะเริ่มลงมันเริ่มลง
ไล่บัมรถให้หน่อยมึงไล่บัมรถให้หน่อยไล่บัมรถตัวปืน
เอานาโนมันออกก่อนเอานาโนมันออกก่อนด้วยเอานาโนมันออกก่อน รถจะ
หลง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 ขอคนไฟลงไปช่วยข้าหน่อยหลงมันหลงห้าคนมันหลงห้าคนหลง
กลุ่มใหญ่ลงกลุ่มใหญ่
ลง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 
ใจไปลง
ชนตรงกลาง
ปืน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 เคลียร์พื้นที่ไว้ปืนเคลียร์พื้นที่ไว้เคลียร์พื้นที่ไว้ปืนเคลียร์พื้นที่ไว้เคลียร์พื้นที่ไว้
โกตายโกตายโกตาย
ไม่มีข้างหน้าไม่มี
มาเพื่อนหนีมาเพื่อนหนี
ไปชนตรงรถไปชนตรงรถมันไปชนตรงรถมัน
ปืนมาไฟหน่อยมาเพื่อนหนี
แล้วก็ไปไปหน่อยไปหน่อย
หัวไปเลยบิวหัวไปเลยบิว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อนเพื่อนเพื่อนข้ามันสวยข้ามันสวยข้ามันเฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนหน่อยสวยเพื่อนหน่อยแล้วต้องมาแล้วสวยเพื่อนหน่อยจะไม่ได้
ไว้ฟังกูในวงไฟ VIP
เฮ้ยเพื่อนหน่อยสวยเพื่อนหน่อยไหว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 
กันนะกลุ่มใหญ่เล่นต้องเล่นด้วยกันนะกลุ่มใหญ่ เดี๋ยวมึงหายไปไหนหมดวะ
กลุ่มใหญ่ดูหน่อย
ขึ้นไป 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 ขึ้นไป
กลางไฟต้องเติมนะโหลไปเติมกลางไฟ
ไม่อยู่นาโนหมด
ขึ้นไป มันจะลงไป ขึ้นไป
โดนสามเพื่อนโดนสามเพื่อนโดนสาม
ตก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 
กลับมาตรงกลางกลับมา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 
กดสีดำเหลืองมึงเล่นกับมัน
ไกลเดี๋ยวตำแหน่งเราไว้ไกลเดี๋ยวตำแหน่งไว้ไกลเดี๋ยวตำแหน่งไว้ ชนรถไม่ออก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 
พี่จอนตายพี่จอนหน่อยพี่เพื่อนหน่อยเฮ้ยอย่าไปอยากขาดอย่าไปอยากขาด เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ไอ้ตายแล้วตายเลยไปดิไปดิไปดิ
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยไม่เอาเพื่อนหน่อย
มันจะเพื่อนหนีเอ้ยไว้
เฮียพอด
ไม่เอาเพื่อนหน่อย อย่าไปไหนอย่าไปอยากขาด
กดในไฟเยอะหน่อยกดในไฟเยอะหน่อยกาย
มันจะลงไป
เอาเพื่อนเลย
ไป
ไป
สวยผมให้
มาได้มาไม่ได้มาได้มาไม่ได้มาได้มาไม่ได้
ไอ้ก็ตายในไฟ
เชื่อไม่ได้เชื่อไม่อยากหาจะบอกใจเอง
บอกไฟหน่อยบอกไฟหน่อยฝั่งกูตัวรถตัวรถตัวรถมันเล่นในไฟได้ ตัวรถเล่นในไฟได้
น้อยรถมันน้อยรถมันน้อย
มันไม่มีรถเลย
ยิงในไฟหน่อยของคนยิงในไฟหน่อย มันมีตัวเล่นมันมีตัวเล่น
มันจะหนี
เพื่อเปิดไฟแล้วเลยเพื่อเปิดไฟเลยเพื่อเปิดไฟเลยเพื่อเปิดไฟ
เจอหลัง
เพื่อเปิดไฟเลยเพื่อเปิดไฟเลยก้าวเลย ก้าวเลยเพื่อเปิดไฟเลยเพื่อเปิดไฟเลย
ให้
เฮ้ยคันได้คันได้
ให้
จะมีอะไรเฮ้ย
ให้
มาได้มาไม่ได้มาได้มาไม่ได้
save อยู่ save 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 เฮียมันทำใคร
เฮียเพื่อนเลยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
เฮ้ยมึงเรียกกันหน่อย
ให้
ผมโดนหลังไฟนะ
เล่นโซนหน่อยเล่นโซนหน่อย
ไฟตายในไฟ เพื่อนในไฟอ่ะ
ไปป่ะไอ้สัตว์
พี่มา
หนีดิสัตว์
ผมยิงตรงนี้
ยิงดิยิงดิเอาปืนดิเอาปืนมาดิ ไหวป่ะเฮียไหวป่ะ
มึงไหวไหม
มึงเอาไหวไหม
ไม่ดีอะไร
ไหมไอ้เหี้ยมึงเอาไหวไหมไหวไหม
เอาดิเอาดิ
มึงวนวนเปิดไปเล่นได้อยู่นะกูโดนซ้ำนะกูโดนซ้ำในไฟอ่ะกูโดนซ้ำนะ
มึงเอาไหวไหมมึงเอา
เอาดิเอาดิ
มึงเอาไหวปะมึงเอาไหวปะโหลดูหลังด้วยเว้ย
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ไปไหนไปไหนไปไหน
เปิดเปิดเปิดปอกเข้าไฟหน่อยเปิดปอกเข้าไฟเยอะปอกเข้าไฟเยอะเพื่อนเคลียร์เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยปอกเข้าไฟเยอะ
ฝั่งตู้ไฟ ฝั่งตู้ไฟกูมา
ปอกเข้าไฟเยอะเพื่อนปอกเข้าไฟเยอะเคลียร์ save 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 ซ่อมไปซ่อมซ่อมซ่อม save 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 save
กูมาเอาฝั่งตู้ไฟมารับฝั่งตู้ไฟพี่หลงเอาฝั่งตู้ไฟพี่หลง
มันจะหมดแล้วไม่ต้องเอาศพ
ชุบแล้ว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 
มันล้มปืนมันล้ม
ชุบแล้วชุบแล้ว
ก็มาข้างหลัง save save save
แล้วแล้ว
มาจีกูหน่อยเลย ทางไปบ้านชนะ
กดผิดว่ะ
เอาไปบ้านนะโอเค
สโมกนะสโมกนะสโมกนะในไฟโดนสโมกนะ
ตรงฝั่งตู้ไฟยิงได้ฝั่งตู้ไฟยิงได้
เชนในไฟก่อนนะอย่าไล่เยอะนะเชนในไฟก่อน
เอาเฮียอะไรโกปัก EMP รถกูพัง
เห็นแล้วมันเจอแล้ว
ฝั่งตู้ไฟยิงฟรีนะปืนในไฟวนมายิงได้ฝั่งตู้ไฟยิง
พี่โดผมไล่ชนได้เทนโร่
หัวบักสัว ในไฟมันสมองนะเพื่อนระวัง
ชิปเอามาออกล้างรถไฟชิปเอ้ยไม่ใช่รถไฟตู้ไฟตู้
หนีไปไหนหนีไปไหน หนีไปไหนสัตว์
ไฟได้มาช่วยยิงไปก่อน
ขึ้นเขาช่า
พอรถคันนึงไม่ขึ้นพี่ยังอยู่
จานในไฟ
พี่จอนข้างหลังเอ็กเพอร์หนึ่งคันไล่พี่
กลางไฟเหลือคนนึงกลางไฟเหลือคนนึง
ว่าไงนะ
บ้านเราแล้วพี่
เอ็กเพอร์ยิงฟรีข้างหลังเมื่อกี้
กลับมาเพื่อน
ไปช่วยมา
มาค่อยๆออกมาค่อยๆออกมาค่อยๆออกมา
ไม่เอาศพออก
กูคนนึงฟังกูคนนึง
สายพี่คนนึงพี่หลงสายพี่
พี่ไม่ตายนะพี่ ไม่ตาย
เรื่องตาในไฟนะ
รอแตนบายนะ
พี่เขียวเดี๋ยวมานี่พี่เขียว
พวกมันอยู่หลังบ้านเรานะพี่ โตอยู่ข้างหลังคันนึง
ผมตามหน่อยอยู่พี่เป้ผมตามตัวอยู่
ไม่อยู่ในไฟนะพวกยังอยู่ในไฟนะเนี่ยสมองนะ
เปลี่ยนพี่เปลี่ยนดิ
ว้าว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 
มีตรงพี่คนนึงมีพี่ตรง
ได้
รถขาวรถขาว
ไม่แต่มึงเงียบ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เงียบแล้วแต่แกมึงเงียบแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไว้อุ้มศพไว้อุ้มศพหารถขึ้นไว้อุ้มศพหารถขึ้นหารถขึ้นหารถขึ้น
หมดแล้วหมดแล้ว
อย่าตายนะ
เออมา
พี่เกิดล่างเนินพี่สามตัวล่างเนินพี่อ่ะสามตัว
แวนเก็บปืนได้ป่ะเพื่อนมันไล่วนยิงอยู่อ่ะเพื่อน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรมึงเตียนป้ามึงเตียนป้าไอ้เหี้ยโง่ดิควาย
เดี๋ยวไฟก็จะเสร็จนะพวกนี้เดี๋ยวไฟก็จะเสร็จนะ เดี๋ยวไฟก็จะเสร็จนะเดี๋ยวไฟยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์
กีฬาวิ่ง
อย่าวิ่งหน่อย
ไปพี่ตรงก่อนเคสหมดก่อนในไฟ
ตรงนี้หน่อย
เฮ้ยกลับขึ้นรถได้เบ้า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 ไอ้ปืนกลับขึ้นรถได้ไหมปืนไปซ่อมรถปืนไปซ่อมรถปืนไปซ่อมรถฟังหน่อยปืนไปซ่อมรถปืนไปซ่อมรถขึ้นรถได้ไหมขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถ
เฮ้ยมึงต้องกู้รถตัวเองแล้วต้องกู้รถตัวเองแล้ว
ขึ้นรถ
ต้องกู้รถตัวเองแล้ว
ขึ้นรถก่อน
กังหันยังไม่เคลียร์นะฝั่งไหน
ขึ้นรถ
หันซ้ายกลางหันซ้ายไอ้จิ้ว
ผมสามตัวนะจิ๊บ
ซ้ายหน่อย
กลางหันซ้ายเอไปดูกลางหันซ้าย
มันจีไฟหน่อยมันเยอะ
มาดูจีหน่อยมาดูจีไปหน่อย
ผมอยู่ยิงมายิงมาช่วยมาช่วยกันยิงมาช่วยกันยิง
ไม่เคลียร์นะ
ช่วยกันยิงบอลลูนช่วยกันยิง
เออรู้แล้ว
ฟังกูทีเนี้ยมันสู่บทมันมึงฟังนะมึงฟังก่อนตั้งตีนะตอนนี้มึงเคลียร์ได้หมดแล้วทีเนี้ยมันกลับบนสู่ basic ที่เราเคยซ้อมคือการ spot จับคือเล่นกันเป็นคู่แล้วจับคู่ข้ามันจำได้ไหม
ในไฟศพเหลือพี่ไหมเฮ้ยพี่ผมไล่อยู่ใต้สะพานใต้สะพานมีคันนึงคุณจัดเลยลัมโบอ่ะ
เออไล่กดดันเลยไล่กดดันเลยเรียกเพื่อนไป ไล่กดดันเลยครับไล่กดดันเลย
กำลังจะถึง gate กำลังจะถึง gate
มีจีไหม
ไม่มีกำลังจะถึง gate หนึ่งพี่กำลังจะถึง gate หนึ่ง
อีนัทใช่ป่ะสองคนใช่ป่ะ
ไม่ตอนนี้อยู่อีกตรง gate หนึ่งเลยตรงด่านนะตรงด่านเลย
รถกดอยู่นะไอ้ไว้ตรง
ดาวเทียมซุนจัดเลยมันซุนมากใครว่าง
มาพี่มา
อยู่เส้นหน้าบ้านนะเส้นหน้าบ้านเส้นหน้าบ้าน
พี่ตายนะกูตายนะกูตายนะรถไฟข้างล่างที่กูโดน
ที่ผมไม่โดน
กูโดน
ลงช่วยแบนหน่อยลงช่วยแบนหน่อยกูลังไปเอาไอ้กายเดอะคิดดูนะ
โอ้กังหันซ้าย
ช่วยอยู่พี่แวนช่วยอยู่ช่วยอยู่
แวนกูช่วยไม่ได้แค่บัมรถนะแวนไม่ช่วยได้แค่บัมรถนะแวน
โอเคโอเคผู้หญิงหน่อยผู้หญิงหน่อยผู้หญิงหน่อย
ฟังกูมีศพไล่บัมรถมีศพไล่บัมรถได้เอาให้มันซุน
เอาพี่เจ้าคณะไปก่อน
เห็นแล้วพี่
กดสั่นพี่แวนกดสั่นพี่แวนครับผมร่วงเลย
ตามไปนะ2.0ใครตามอยู่ตามไปนะ
เฟ่เนโร
โอ้
ล้ม
คุณเราแข่งขันได้ยังไงเนี่ย
กลับมาอุ้มศพในไฟกันก่อนได้ไหม
ตัดล้อแล้วตัดล้อแล้วตัดล้อแล้ว
ในไฟห้าศพ
เข่าไปแล้วพี่โท
เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่เนโรเฟ่
มึงต้องย้ายกับบอลเนโรนะเว้ย
ยิงนัดเนี่ยมายิงนัดหน่อยขึ้นบนขึ้นบน
พี่เอาให้มาผู้หญิงตาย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 แล้ว
เชี่ยรีบปะเนี่ย
ตามอยู่ตามอยู่พี่จอน
ใครไม่ใช่วอร์มอุ้มศพในไฟก่อนพี่เอาไปดูศพเก่าก่อน
พี่นั่นแหละพี่นั่นแหละนั่นแหละจับได้จับได้
มาเร็วมาเร็ว
แต่ไฟศพเหลือนะแต่ไฟศพยังเหลือนะแต่ไฟศพเหลือนะ
พี่นุกพาผมมาหาศพเพื่อนไป
มี30
นุกไม่เจอไม่ขอศพหนึ่งพี่ขอศพหนึ่ง
ขึ้นบนยอดแล้วนะ
ดิบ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 
พี่ล่าอยู่ไหนพี่ล่า
พี่แวนพี่มีคนไปด้วยปะ
มีเพื่อนเราโดนไหมอะจีดำ
เฮ้ยยิงละกูกู้แล้วเพื่อนกูกู้หมดแล้ว
พอพี่หลงให้ผม
สองคน
สวยมากน้อง
เฮ้ยเทนโตไปช่วยไกล
ไอ้พวกพี่ศพมันลงมาดินับศพศพจากกลุ่มห้าดิฟังศพจากกลุ่มห้าศพจากกลุ่มห้าศพจากกลุ่มห้าจับกลุ่มห้าจับกลุ่มห้าจับกลุ่มห้าเร็ว
กลุ่มห้ากลุ่มห้าดูไว้กลุ่มห้า
ถือศพยืนติดมือไปเลยถือศพยืนติดมือไปเลยกลุ่มห้ายืนเลยยืนเร็ว
ว่าง
พี่ทำให้
สองว่างสองพี่บอลพี่บอล
ไอ้เซนโตก่อนจะหมด
อันนี้มาเลยผมต้องซ่อมว่ะยางผมเลยไม่ได้
เฮ้ยต้องกูก็ไปแยกกันได้
จับกลุ่มห้าหน่อย
พี่ทำให้พี่ทำให้
ในดีเขียวดิศพมึงอ่ะในดีเขียวดิ
ไหนอะเฮ้ยพี่ศพในไฟเหลืออีก
เรากลับ
มาแล้วครับ
กลับได้กลับได้พี่จอนกลับได้
เฉยอยู่เฉย
ผมมาพี่
โอเคโอเคโอเคอ่ะเหลือ
กายกายด้วย
จุบกายดิ
กูจะเป็นลืมไปกูนี่หว่า
อะไรนะตัวนี้ว่าไง
เฮ้ยมัน
อยู่บนกลางหัดเอาจีพี่นะดูจีแดงพี่นะ
กินข้าวเลยกินข้าวเลยดูไว้ดูไว้กินข้าว
ดูจีแดงพี่ดูจีแดงพี่จีแดงพี่ป่ะ
กินข้าวรอกินข้าวรอ
มาเรื่องเป่าอะไรมา
ดูไว้กินข้าวรอกินข้าวรอกินข้าวรอ
371
ระหว่างนี้พวกมึงกินข้าวรอตามที่กิวบอกอะระหว่างนี้กินข้าวรอยืนห้าไว้พี่ทำศพให้
เฮ้ยใครไม่มีถุงบอกกูนะกูมีถุง
หนึ่งกลุ่มนี้ขาดหนึ่ง
รถยัง
จิ๊บไม่ขาดไม่ขาดหลงมีศพนี่
ใครไม่มีถุงกูมีถุงนึงนะ
ห้า
ไม่เห็นศพ
ห้าห้าห้า
นับเสร็จยังครับพี่นับเสร็จยังครับ
ห้าคนอย่าเพิ่งยังห้า
กลุ่มห้าก่อนกลุ่มห้าไว้ก่อนกลุ่มห้าไว้ก่อน
10
ใครเอาข้าวอะไรป่ะพี่
จับห้าด้วยดิจับห้าด้วยดิจับห้าหน่อยจับห้าหน่อย
กลุ่มห้าก่อนกลุ่มห้าก่อนยังไม่ได้นับศพยังไม่ได้นับศพ
ยังไม่นับศพจับห้าก่อน
ตรงนี้ขาดสอง
นู่นตรงไอ้ตรงบ๊อบตรงบ๊อบเร็วไปหน่อยเร็วไปเติมเพิ่มหน่อยอันหนึ่ง
ไปตรงนั้นคนนึง
มีถุงเลือด
ครบห้านั่งลงดิ
ใครไม่ถุงบอกใครไม่ถุงบอก
ผมห้านั่งลงผมห้านั่งลง
ต้นเดินมา
คุณมานี่คุณมาทันได้ไงเนี่ย
ไอชอนเอาไปให้
คุณมาทันได้ไงเนี่ย
กระเป๋า319
ฟัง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 28ศพเลย28ศพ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 
เฮ้ยงั้นตอนนึงฮัลโหลพี่ขอแทรกหน่อยดิใครไปถือศพไอ้แซมคนนึงได้ป่ะ
รถคันไหนครับพี่
นี่
แซมเอาศพไปให้
ไปยืนประจำรถไปยืนประจำรถไปยืนรถไปยืนรถดูให้ไปยืนรถไปยืนรถไปยืน
เราตัวเองเราตัวเองเดี๋ยวจะสั่งห่อเราตัวเองเร็วๆสั่งห่อ
แล้วเดี๋ยวจะสั่งห่อแล้วไปยืนที่รถ
แล้วไปไหน
มีศพไหมหมอ
ไอ้ขวาพี่เฉินขึ้นไป
ลักห่อเขาช่องลักห่อเขาช่อง
พี่จะไป
มีศพใครที่ทิ้งไปแล้วแบบไปทิ้งแล้วแบบลืมเปล่าไปลองไปหาออสนะ
นี่พี่
20พี่
ไม่ไกลไอ้มึงฟังก่อนมึงฟังก่อนมึงฟังก่อน คือตอนนี้ในบอลมึงอาจจะไม่ต้องกังวลเยอะเพราะว่ามันล่อไปแค่13เองเว้ยฉันกูว่าถ้าเวลามันมาชนอ่ะมันโดนอีกเว้ยมันล่อไปแค่13เอง
มีอีกนับ2เซนโต1
ที่ขับอา300ที่พากูไปทิ้งตรงพุ่มนั้นจำได้ปะ
เล่นบ้านสักเคส
มันกู้ไปแล้วพี่มันกู้ไปแล้วพี่มันกู้ไปแล้ว
พี่ยังไม่อยากลองเล่นบ้านอยากลองซ้อมเอาขอไฟแรกก็ได้ขอให้ลองไฟแรกก่อนได้ไหม
พี่เฉินครับให้ผมอุ้มไหมครับถ้าผมเล่นวอลอย่างเงี้ยผมต้องอุ้มบ้างหรือไม่ต้อง
เล่นบอลไม่ต้องอุ้มไกล
โอเคครับแล้วผมมีโก้ด้วยผมมีมาโก้อะ
เอาโก้ไปอุ้มเอาโก้ส่งไปกับคนที่ต้องอุ้มศพเหลือ
โอเคโอเค
กายใหม่ส่งโก้ไปอยู่กับคนที่ต้องอุ้มครับคนที่ต้องอุ้มอ่ะ กายใหม่ส่งโก้ไปอ่ะอ๋อคิดไม่ได้แบบนึงนะถ้าอย่างนั้นพี่เอาสกายใหม่ไปอุ้มวอล8จะเล่นได้ปะวะ
ใหม่ชื่อเท่ไว้เฮียใครมีพรมแดง
ไอ้สกายใหม่ไปอุ้มมาโก้เลยสกายใหม่ไปอุ้มมาโก้ตามตำแหน่งที่พี่บอกไปอุ้มมาโก้
ครบยังมีรถครบยัง
เฮ้ยเต็มตัวหอกว่าเสียเวลามากแล้วเร็ว
มาเต็มตัวห่อเต็มตัวห่อ
เต็มตัวห่อ3 2 1เยี่ยมกิ่วเยี่ยม
เรียกนะมีอะไรเรียกมีอะไรเรียก
ศพเหลือป่ะพี่
วอล8ว่าง
ศพไม่เหลือแต่ว่า
เฮ้ยถ้าใครนั่งคนเดียวอ่ะใครนั่งคนเดียวเอาศพให้สกายใหม่ดิใครนั่งคนเดียวเอาศพให้สกายใหม่ดิ
ไปเอาไปไกล
ตำรวจใหญ่นี่นะ
กายมานี่กายมาที่พี่ก็ได้
ใครนั่งคนเดียวเอาศพให้สกายใหม่หน่อย มันจะไปกับโก้
ไม่เอาไปที่พี่บังพี่บังไปเอาที่พี่บังก็ได้ใส่หมวกอ่ะ
ค่อยคุยในวอลนะเว้ยไม่งั้นมันมั่ว
ทีนี้ต่อไปกูไอ ทีนี้ต่อไปพวกมึงหาฟังนะพวกมึงมีตำแหน่งของพวกมึงหมดแล้วอ่ะมึงแค่ spot รอ spot จากเพื่อนที่บอกแต่ละจุดอ่ะถ้าเช่นสมมติว่ามันบอกว่าเฮ้ยเข้าเมืองไม่ตำรวจฉะนั้นมึงดูตาม map อะมึงเห็นปะมึงจะสามารถวนได้หมดเลยเว้ยตามที่เราวางไว้อ่ะมึงจะวนได้หมดเลยมึงจะฉีกกันได้หมดเลย
พี่อยู่ไอคิวเนี่ยอยู่ตรงกลางหัน
ไอโก้ไอโก้
หาพี่เขียวนะพี่มัดถ้ามีอะไร
ที่พี่พูดเมื่อวานได้เปล่าน้องมันถึงแล้ว
ได้พี่โอเค
ฟังนะมึงฟังนะเจอไอ้คนอุ้มมึงฟังนะเจอตำรวจตรงไหนมึงฉีกไปอีกทางฉีกแบบเป็นมุมทะแยงอะไปอีกทางเลยนะสมมติมึงเจอล่างไปบนเจอบนไปล่างแค่นี้มึงจำไว้นะ จำ position ตัวเองไว้นะแล้วมึงหนีตามนี้
เขตเขากันได้ใครอยู่เขาไหนคุยกันเลย
มันอยากไปนี่ก่อนวะพี่เฉินเอากระสุนนะกระสุนผม
ไปเติมดิไปเติมไปเติมดิไปเติมสิเข้ามาเติมสิที่บ้านไงพี่จะไป set cut off ด้วย
ไม่แต่ที่ตัวผมมีศพไง
ที่บ้านว่างพี่ที่บ้านว่าง
เอาแล้วกายอะโก้อะกายใหม่อะโก้อะโก้มีศพปะโก้
มีพี่
มีครับนั่งสอบ เดี๋ยวพี่บ๊อบอยู่ไหนเดี๋ยวสุดไปให้